ป๋าเวียร์พร้อมดันวิกกี้เข้าวงการสนับสนุนเมียเต็มที่ นานๆทีจะให้สัมภาษณ์ออกสื่อด้วยกัน วิกกี้พีมนยาภรรยาคนสวยมาให้กำลังใจสามีเวียร์ศุกลวัฒน์ ในงานเปิดตัวภาพยนตร์ มนรักนักพากย์เผยตอนถ่ายทำเรื่องนี้คือช่วงกำลังท้อง น้องวิริน อุ้มท้องตามติดไปกองถ่ายด้วยตลอดพอได้เห็นรูปแบบการทำงานของสามีแล้ว วิกกี้สนใจงานในวงการบันเทิงเช่นกัน เวียก็อนุญาตและพร้อมสนับสนุนจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้เอง ตอนนี้มีงานติดต่อเข้ามาเรื่อยๆ ช่วยกันดูงานและช่วงเวลาที่เหมาะสม เวียวิกกี้พูดถึงวันครบรอบหนึ่งปีพาลูกสาวไปฉลองที่สมุยเก็บโมเมนต์ต่างๆไว้ในรายการ Workation ฝากแฟนๆให้ไปติดตามชมบอกชีวิตการเป็นพ่อแม่มือใหม่ทุกอย่างต้องเรียนรู้ มีอะไรตื่นเต้นทุกวันตอนนี้ลูกสาวซนมากคลานเก่งมากเริ่มเดินเตาะแตะ ชื่นใจเห็นพัฒนาการที่ดีของลูก เรื่องทายาทคนที่สองเวียวิกกี้ plan เอาไว้ปีหน้า อยู่ในช่วงวางแผนพูดคุยกันว่าจะใช้วิธีธรรมชาติหรือวิทยาศาสตร์ส่วนเพศได้หมดทั้งลูกสาวหรือลูกชาย